มาแล้วมาแล้ว
เย้ กลับมาแล้วนะคะ ในบรรยากาศที่วันนี้เขาเรียกว่าชมพูชมพู
ใช่เราก็พร้อมกับ title อันใหม่ของเราเพลงประกอบด้วย
ธีมวินเทจมากๆเสียงเพลง คึกครื้นมากเขาเรียกว่าแบบฟังแล้วสนุกสนานอยากเพิ่มคอลลาเจนในร่างกายเลยทีเดียวนะคะ
ถูกต้องโอ้โห นี่พูดเข้าเนื้อหาสาระอย่างเดียว
เข้าเนื้อหาแล้ว <laughs> นะคะก็มาแล้วกับติ๊กร่าพาช็อปวันนี้นะคะ วันนี้เราสองคนอยู่กับซาร่า นภัสนันท์แล้วก็
ติ๊กกิตติพันธ์ผู้สุโขครับ
นะคะก็แน่นอนว่าในรายการของเราแบบนี้เราจะมีโปรโมชั่นที่อยากจะนำเสนอ
อืม
แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ย แน่นอนว่าต้องกดซื้อเลยทีเดียวเพราะว่า
ถูกแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสรรหา
ใช่ค่ะ
คุณภาพของสินค้ามาแนะนำกัน รวมถึงที่ซาร่าบอกก็คือโปรต้องบอกงี้โป๊ะแตก
แน่นอน โป๊ะแตก
ที่อื่นไม่มีมีที่เราติ๊กราพาช็อปเท่านั้นนี่
นะคะเฉพาะที่นี่ที่เดียวแล้วก็อย่าลืมว่าใครที่ดูแฟนเพจของเราอยู่ตอนนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อืม
ของดีต้องบอกต่ออย่าเก็บไว้สวยคนเดียวนะ เดี๋ยวเพื่อนอิจฉาเอานะ
เออดูสิเนี่ยคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะได้แบบนี้ดูหน้าเขาสิ
เออเลิศ ดูหน้าฉันสิ
แหม
ยุงบินเจาะไม่เข้า เพราะว่าหน้าเด้ง
โอ้โห
<laughs> นะคะก็แน่นอนวันนี้เราก็มีความสวยความงามมาเสิร์ฟคุณผู้ฟังทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงด้วยพี่ติ๊ก
ใช่ครับ
เพราะว่าสมัยนี้นะ เรื่องของคอลลาเจนหรือว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลร่างกายเราเนี่ย ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นสิ่งที่คนพยายามสรรหามาดูแลตัวเองนะครับหนึ่งก็คือดูแลเรื่องของสุขภาพ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ผลพลอยได้จะได้เรื่องของผิวพรรณไปด้วย
ถูกต้อง
หรือบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยผิวอยากให้ผิวดีกว่านี้ เช่นผู้ชายบางคนอย่างเงี้ยที่ได้ทานคอลลาเจนคุณรู้ไหมว่าผลพลอยได้คือรูขุมขนมันแคบลงกระชับขึ้น
เออ รูกระชับขึ้น
รูขุมขน
รูขุมขน <laughs> ไม่เพราะว่าคุณผู้ชายบางคนเนี่ยจะมีผิวหน้าที่มัน
โดยส่วนใหญ่ผู้ชายทุกคนเมื่อมีอายุเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
รูขุมขนจะเปิดกว้างแต่ในเรื่องของคอลลาเจนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นผู้สูงอายุมันก็จะช่วยในเรื่องราวของ
อ๋อ ค่ะ
ไขข้อกระดูกต่างๆแต่ว่าเราอย่าพูดเองเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เชื่อเรา
กระดูกไขข้อ เออ ใช่ เรามีผู้รู้จริงเจ้าของผลิตภัณฑ์มาบอกเลยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณหมอปทิดานะคะ ชาววัฒนโชติหรือคุณหมอมะยมนั่นเอง สวัสดีค่ะ เย
เจ้าของผลิตภัณฑ์ C3
้ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่านี้ วันนี้เป็น C3 The Series เลย
C3 The Series ถูกต้อง เพราะว่าของคุณหมอมีตั้งแต่หัวจดเท้าเช้าจดเย็นเลยดีกว่า
ใช่
เป็นไง
หัวจนเท้าเช้าจนเย็น
ใช่ เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เราทุกตัวเลยพี่ติ๊กค่ะเพราะว่าเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำดีกว่าว่าของคุณหมอมีอะไรยังไงบ้างในแต่ละตัว
ครับ
มาไปตัวแรกใช่
ก่อนจะไปแนะนำตัว คุณหมอเริ่มต้น C3 เกิดขึ้นได้ยังไง
มันเกิดจาก เป็น pain point ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เนื่องด้วยเป็นคนที่เดินทางบ่อย
อืม
อืม
เพราะว่าจริงๆเป็นหมอเป็นสัตวแพทย์นะคะแต่ว่าทำงานเป็นเซลล์
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเดินทางตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็อยากหาอะไรที่มันอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตตัวเองมันเลยเริ่มมาจากผลิตภัณฑ์เช็ดหน้าตัว
ครับ อืม
อืม
ใช่ผลิตภัณฑ์เช็ดหน้าก่อน
อืม
ที่แบบพกไปไหนก็ได้เอาใส่รถขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศคือได้หมดโดยที่
อืม
เราไม่ต้องแบบแพ็คลงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
เอาล่ะนั่นื
ม
ประมาณนั้น
คือจุดเริ่มต้น
นั่น
ใช
ของคุณหมอก็
คือจุดเริ่ม
่
คือเอาง่ายๆสนองความต้องการตัวเอง
ต้น
<laughs> ใช่ค่ะ
เพื่อความสะดวกก็เลยต้องหาผลิตภัณฑ์ที่มันใช้ง่ายรวด่เร็วให้ได้ผลลัพธ์
ถูกต้องถูกต้อง ใช ใช่ค่ะถูกต้อง
เริ่มตัวนี้ดีกว่าแต่งหน้าไหมอะคุณ
โอ้ยไม่แต่งไม่ได้
อืม
คุณหมอทำก็ได้
เริ่มต้องซับแล้วไม่ใช่
นะคะตัวนี้เลยตัวนี้คุณหมอตัวต่อมาคุณหมอแนะนำหน่อย
<laughs> อย่างที่บอกค่ะตัวนี้ตัวแรกของแบรนด์เลยนะคะก็คือตัว C3
อ่า
นี
Makeup Remover Wipe นะคะก็คือเป็นแผ่นเช็ดเครื่องสำอาง
่ ขออนุญาตดึงให้คุณผู้ชมได้ดู
นะคะ
อืม
เป็นแผ่นเช็ดเครื่องสำอางที่เป็น micellar
นี่แบบนี้เลย
หลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะได้ยิน micellar คืออะไร
ไมเซล่าเออได้ยินได้ยินอย่างผมได้ยิน micellar แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
เราจะเคยได้ยินว่ามันมีแบบตัวเช็ดเครื่องสำอางที่เป็น micellar กันอยู่อย่าง
ค่ะพี่ติ๊ก
อือหือ
เงี้ยนะคะก็เนี่ยเลยค่ะเราเอามันมาไว้ในแผ่นกระดาษนะคะก็คือเป็นแผ่นกระดาษแบบชนิดนิ่มที่มันละมุนกับหน้านะคะอ่าฮะ
อ่า
โอเคแต่เราจะอธิบายตัว
อืม
micellar ก่อนทำไมต้องเป็น
ครับ
micellar
ครับ
นะคะ ตัวผลิตภัณฑ์เช็ดเครื่องสำอางจะมีหลายรูปแบบมาก
อืม
จะมีน้ำมันมีอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ครับ
นะคะบางคนใช้น้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ติ๊ก คุณจะเอาอะไรคะ
<laughs>
คุณงมมาคุณบอกสิคะคุณจะเอาอะไร
ไม่ผมยังไม่อยากขัดคุณหมอไง
เออ
ได
คิดว่ามือผมยาวพ้ อ
<laughs> แต่ตัว
อ่ะต่อ
นี่
micellar เนี่ยค่ะมันวิธีการทำความสะอาดของ
ครับ
micellar micelle มันจะเป็นลักษณะของการจับขั้วประจุกับสิ่ง
อืม
อืม
สกปรกที่อยู่บนใบหน้าเรา
อ่ะเดี๋ยวแค่ไอแผ่นเช็ดหน้าเนี่ยนะคุณหมอจริงเหรอ
advance อีกแล้ว ใช่ค่ะ ก็คือตัวน้ำยาที่เราชุบเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัว micellar
อ่า
อื
นะคะมันจะใช้
ฮะ
ม
กระบวนการจับประจุ ก็คือสิ่งสกปรกบนใบหน้าเราอะค่ะ มันจะมีขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกใช่
เพราะทุกอย่างมัน มันละเอียดมากไงคุณ
ใช่แม้กระทั่งเชื้อแบคทีเรียค่ะ
อืม
มันก็จะมีแบบแบคทีเรียบวกชนิดบวกชนิดลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือทุกอย่างมันมีประจุกันหมด
อืม
อืม
เราก็เลยใช้ลักษณะของวอตจริงๆ micellar ก็คือลักษณะของน้ำที่ยังมีขั้วอยู่
ครับ ว้าว
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ขั้วที่อยู่ในเนี้ยในการจับกับความสกปรกบนใบหน้า
อ๋อไม่เชื่อลองดีกว่า
พี่ล่าลองค่ะ
ลองขอลองเลยว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่ล้างยากที่สุดของคุณผู้หญิงใครเห็นด้วยยกมือเขามาสคาร่าหรือว่าไอตัวอายไลเนอร์
ใช่ใช่
เออ
นะคะบอกเลยว่าวันนี้ซาร่าจะท้าคุณหมอ
ใช่
เออ
ถ้าลบไม่ออก
เดี๋ยวนะ
งอน
เมื่อสักครู่นั่นหมายถึงว่าตัวเนี้ยมันสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กถูกไหมคุณหมอ
นี่
จริงๆมันมีความปลอดภัยใช่ค่ะ
ถูก
อ๋อเห
มันจะไม่ได้
ไหมฮะ
รอคะ
มีความระคายเคืองใดคือคนส่วนใหญ่ที่แพ้แผ่นเช็ดเครื่องสำอางคือเขาจะแพ้น้ำมันที่อยู่ในนั้น
นี่ เนี่ยแหละนี่แหละคนหนึ่งที่แพ้
คือผมฟังคุณหมอแล้วเนี่ยผมอยากใช้เพราะว่าอะไรหนึ่งผมไม่ได้แต่งหน้าเป็นประจำยกเว้นต้องมี
อ่า
อืม
การอ่านรายการหรืออะไรก็แล้วแต่แต่
อ่าค่ะ
คุณหมอพูดอยู่อันหนึ่งที่ผมสนใจคือประจุแม้กระทั่งเชื้อโรค
นี่แหละสะดุดหูมาก
ใช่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 
ถูกไหมเชื้อโรคฝุ่นละอองที่มันมาเกาะผิวหน้าแล้วมันสามารถทำให้อุดตันได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็เอาเนี้ยเช็ดซะแทนที่จะล้างด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียว
อืม
ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่
อืม
ก็คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้ใช้เช็ดเฉพาะเครื่องสำอางเท่านั้น
า ครับ
ในความเป็นจริงผู้ชายบางคนที่เขาทาครีมกันแดด
อืม
นึกออกใช่ไหมคะ
อืมอ๋อครีม
ครับ
ครีมกันแดดมันจะมีความอุดตัน
กันแดด
อุดตัน
นะคะถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดอ่ะ
มาก
อืม
มันก็จะทำให้เราเป็นสิวอุดตันได้เช่นเดียวกันแม้กระทั่งเราจะไม่แต่งหน้า
ใช
เพราะฉะ
ค่ะ
่
นั้นใครที่แม้กระทั่งจะทาแค่ครีมกันแดดออกไปจากบ้านเนี่ยค่ะก็คือก็ควรเราต้องใช้แผ่นเช็ดเครื่องสำอาง
อืม
ใช่
แล้ว
อ๋
ค่ะ
ผมเนี่ยไม่เน้นกันแดดแต่ผมเน้นตัวบำรุง
อ อ่
อืม
พอเวลาบำรุงเนี่ยก็จะมีคำว่าสารบำรุงเนี่ยมันคือ
า
อืม
อาหารของผิว
ค่ะ
และอาหารของเชื้อโรคอยู่ดี
ใช่ถูก
เพราะ
อืม
ต้อง
นั้นเราก็ควรจะทำความสะอาดอยู่ดี
ใช่ใช่ใช่
อ่ะทีนี้ซาร่ามาท้าลองให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็ท้าคุณหมอเลยว่าตัวที่ล้างยากที่สุดของผู้หญิงก็คือนี่เลย นี่
Mascara
อายไลเนอร์
Eyeliner
อายไลเนอร์บอกเลยว่าอายไลเนอร์นี่ถ้าจริงๆถ้าตัวล้างเครื่องสำอางเอา
Eyeliner นี่ตรงไหนอะ
ฮะที่กรีดต
ตรงเส้นเส้น
กรีดอ๋อที่กรีด
า
เส้นเส้น
ตาให้เป็น
ทำให้
นะคะ
เกาหลีเกาหลี
ตาดูคมดูชัดดูแบบว่าตาดูมีอะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงทุกคนบอกเลยว่ามีอายไลเนอร์ทุกคน
ใช่ ดูโต เออ
อืม
ทีนี้เราจะมาลองดูกันว่าถ้าคุณล้างไม่ดีอ่ะก่อนนอนตื่นเช้ามาคุณจะกลายร่างเป็นหมีแพนด้าทันทีมันก็จะย้อยๆอยู่
อะไรมันลอย
จริงเหรอ
แถวๆเนี้ย
อยู่ข้างล่างใช่
คุณสามีหรือคุณแฟนที่ตื่นขึ้นมาบอกเฮ้ยนี่มันช่วงๆหรือว่าภรรยาเราวะ
เออทั้งหมดที่เขาเล่าคือเหตุการณ์ของเขาเอง
งง
<laughs> อ่ะ
อันนี้ตกใจอันนี้
มาลองกันดีกว่า
นี่นะคะคืออันนี้ขออนุญาตใช้สีดำนี่ซาร่าจะไล่ให้ดูเลยนะว่านี่เอาลงเยอะๆขออนุญาตเลยนะคะ ลงเยอะๆเลยให้เห็นความแบบว่าเฮ้ยมัน
อืม มันเป็นเทรนด์ด้วยนะเพราะว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยเห็นแบบว่าจะต้องกรีดไอ้ตัวนี้
นี่
ใช่
กันเป็นประจำต้องไปไม่ต้องอะไรอื่นลูกผม15
ใช่ใช่
16เนี่ยกรีดประจำเลยจะต้องมีแบบ
เริ่มแล้วเหรอ
แล้วเด็กๆสมัยนี้
หางโผล่มานิดนึง
หางโผล่นิดนึง
เด็กๆสมัยนี้ใช้กันทุกคนนะคะอันนี้รอยแห้งเป่า
กำลังกรุบกริบ
ให้แห้งจริงๆอ่ะเพราะว่าจริงๆถ้ามันลบไม่
<laughs>
เป่าอีกทีสิ
ได้นี่ ใช้งวงเป่าอยู่
โอ้ยเป็นลม
ใช้งง
<laughs> นี่นะคะอาซาร่าจะลบให้คุณผู้ชมดูจึ๊บนี่
อ่ะ จ้ะ หนึ่งปืด
หนึ่งปืดนะ นี่ สองปืด
ทำให้กี่ขีด
นี่คุณดู
ทำไว้เป็นปืนค่ะ
อ๋อทาปื้ดเลย
นี่
<laughs> ใช่
อุ้ยตาย
ลบง่ายมาก
เออ
ลบง่ายมากจริงๆเพราะที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าแค่แปะไป3ทีแบบเนี้ย หายแล้วอะแล้วดูว่าถ้าคุณล้างออกได้ไม่ดีนอกจากคราบที่ดำแล้วอะ
มันจะคาอยู่ ใช่ใช่
อืม
ดวงตาเราจะทำให้เกิดแบคทีเรียแล้วที่สำคัญมันจะเป็นเม็ดๆที่ตา
สาร ใช่ค่ะ
ตรงเปลือกตานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมาสคาร่าหรือว่าตัวอายไลเนอร์ที่เราเลือกใช้ถ้าคุณล้างไม่ดีหรือว่าทำความสะอาดไม่ดีมากพอนะคุณผู้ชมพี่ติ๊ก
อืม
บอกเลยว่ามันจะเป็นกรรมในตอนเช้ามากๆนะเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์เพราะว่า
อืม
สนใจที่คุณหมอบอกนะเพราะว่ามันมีตัวประจุ
อืม
ในการทำความ
อืม
ใช่ค่ะใช่ใช่ปกติแล้วอะค่ะก็คือถ้าเป็นกลุ่มพวกอายไลเนอร์อะค่ะ
สะอาดนะคะนี่ ดีมากๆค่ะ
มันจะต้องใช้ลักษณะของ ตัวล้างที่เป็นน้ำมันใช
ออย ใช
อืม่
่
ตัวล้างที่เป็นน้ำมันมันถึงจะล้างออกง่ายแต่ว่า
อืม
อืม
อันนี้คือแบบมันก็สามารถอะค่ะโดยที่มันไม่ต้องมีความเป็นน้ำมันอยู่ในนั้น
อืม
คือบอกเลยว่ามันไม่มีความเงาของน้ำมันที่ตกค้างเลยนะ
ใช่
ใช
เพราะซาร่าเองเป็นคนที่แพ้เรื่องของ
่
ลองอย่างอื่นบ้างดีกว่าลองลิปสติกดีกว่าคุณ
ตัว remover อะลิปสติก
ผมอยากเห็นลิปสติกอยากรู้ว่าลิปสติกเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
อยากรู้ใช่ไหม
เอา matte matte
นี่
ประเภท matte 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 เนื้อ matte
เนื้อ matte เนื้อ matte matte matte
เนื้อ matte นี่คือลบยากที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช
ลบยากแห้งแล้วก็คือมันจะติดทนนานแหละเนื้อ
่
matte นะทีนี้
อืม
ใช่ค่ะ
จะขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูนี่คือลิปสติกเนื้อ matte นะ เนี่ยสมมติคือปากเราเพราะว่าผิวหน้าบนบริเวณผิวมือเราเนี่ยจะใกล้เคียงกับปากเราที่สุดแหละ
โอ้สีเดียวกับปากคุณเลยป่ะใกล้เคียงเอาไม่
เอาเหรอไม่ใช่ไหมอ่ะคุณดึงให้ฉันหนึ่งแผ่นสิ
อ่ะเช็ดเช็ด โอ้ยทำไมไม่ดึงเอง
ไม่คุณขโมยของฉันไปแล้ว <laughs> ดึงสดๆใช้จริงนี่ไงนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าคุณใช้
<laughs> อ่ะ
remover ที่ไม่ดีมากพอปากเรามีร่องๆคุณหมอแล้วคุณเกิดอาการแพ้
ใช่ใช่
อืม
อาการแพ้มีอะไรบ้างสำหรับปากก็คือปากจะเป็นขุย
ปากลอก อืม
แล้วหลังจากนั้นคุณจะทรมานมากๆคุณจะเจ็บแล้วก็เวลาที่คุณแต่งหน้าหรือที่คุณจะต้องใช้ลิปสติกอะค่ะ มันจะทำให้เราแต่งหน้าไม่สวยนะคะอ่ะตัวนี้เป็นลิป matte ที่เราใช้นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าตัวนี้เอาอยู่หรือไม่นะคะตัวremover ของคุณหมอนี่
โอ้
โห นี่คุณดูดิมันออกอะแล้วที่สำคัญนะมันไม่ทิ้งคราบเรื่องของรอยคราบหรือว่าความมันไว้เลยนะคะบอกเลยว่าเนี่ยมันดีมากๆเห็นไหม
อืม อืม ตัวเนี้ย <clears throat> มันเป็นน้ำใช่ไหมครับคุณหมอ
อืม
ใช่ค่ะเป็นจริงๆมันคือน้ำเนี่ยแหละ
นี่โห
อืม
แต่ผ่านกระบวนการทำให้มันเป็นประจุ
อ่าเพราะว่า
อ๋อ
ใช่
โดยส่วนใหญ่ใน remover หรือว่าตัวที่เป็นลักษณะ wipe แบบเนี้ย มันจะมีส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์
ใช่
ถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ของคุณหมอนี่คือน้ำ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือตัวนี้ no แอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนคือไม่มีใดๆที่จะทำให้เกิดอาการแพ้ได้อะค่ะ
no ว้าว
ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์เลย
ใช่ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นใช่
อันนี้รับประกันเลยเพราะว่าปกติถ้ากลิ่นแอลกอฮอล์บางยี่ห้อเนี่ยเราจะวางทันทีเลยเพราะว่าเราไม่ชอบ
ตัวเนี้ยเป็นสินค้า
ใช่
ของบริษัทคุณหมอผลิตภัณฑ์ C3 ในซีรีส์แรกที่ออกมา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอบโจทย์จากตัวคุณหมอนี่แหละ
ใช่ใช่
รีวิวคนแรกเลยแต่
ใช่ใช่
<laughs>
เรามีรีวิวมาให้ดูด้วยจากผู้ใช้จริงว่าคนที่แต่งหน้านู่นนี่นั่นใช้แล้วเป็นยังไงเอาไปชมกัน
นะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
โอ้ยมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งจริงๆอันนี้
มันก็จะเป็นวิธีใช้นะคะก็คือเนี่ย
ครับ ดึงออกมา
ด้วยความที่มัน ซอง
มีวิตามินอีด้วยเหรอคะคุณหมอเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือคนจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเช็ดสะอาดเบอร์นั้นแล้วมันจะทำให้หน้าแห้งหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
no ค่ะก็คือเราจะใส่สารบำรุงเข้าไปด้วยก็จะเป็นตัว
หายวาบไปเลย
วิตามินอ e กับ
อุ้ย
เออ
ตัวอะโลเวล่า
อ่
หายวาบไปเลย
ใส่เข้าไป
า
ดูดิ
ด้วยค่ะ
โอ้โห่
ใช
ซึ่งอะโลเวล่ามันก็ช่วยในเรื่องของการถนอมผิวอยู่แล้วหรื่อว่าข้อดีด้วยนะอะโลเวล่าเนี่ยสมมุติว่าผิวคุณแต่งหน้าก็จริงแต่คุณไปเจอแสงแดดมาใต้ผิวคุณน่ะยิ่งอบความร้อน
ใช ค่ะ ใช่ จะหมองคล้ำอืม
อ
มันจะหมองคืล้ำ
ม
ทำให้เย็น
อันนี้เขาจะช่วย
นี่ได้ตั้งแต่
อุ้ย คุณน้อง
โหทั้งหน้าแล้วก็ลิปเพราะว่าโดยปกติลิปเนี่ยบางทีเราจะอาจจะต้องใช้แยกในผลิตภัณฑ์ที่ล้างเครื่องสำอางนะพี่ติ๊ก
ใช่ ตากับปากอะค่ะ
เออมันง่ายเลยเนาะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นเดียวเอาอยู่เลย
อ่อนโยน
จบในหนึ่งเดียว
ถูกต้องนะคะ
ใช่อ่อนโยนและทำความสะอาดได้ในแผ่นเดียว
แล้วนี่จะบอกว่าใครที่เป็นสายเที่ยวท่องเที่ยวหรือชอบพกพาคุณหมอก็ตอบโจทย์ไว้แล้ว
อืม
ใช
หนึ่ง
ถูก
่
นี่ไงหนึ่งห่อเนี่ยคุณแบบพกไปไหนต่อไหนได้เลยคุณใช้ติดกระเป๋าได้เลยนะคะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์เรามากๆบางทีเนาะสาวๆหลายๆคนตอนเย็นอาจจะต้องไปงานไปปาร์ตี้ต่อ
ต้องแต่งใหม่
ใช่อาจจะเติมอืม
ต้องแต่งใหม่ตัวนี้เอาอยู่คุณไม่ต้องขนแบบว่าตัวรีมูเวอร์ที่เป็นขวดๆไปเลยพี่ติ๊กจัดไป
เอาง่ายๆ หนึ่งก็คือไม่ยุ่งยากในขั้นตอน
ถูกต้องค่ะ
ข้อที่สองนอกจากเป็นตัว Makeup Remover แล้วสารที่ใส่เข้าไปสารสกัดที่หมอใส่เข้าไปช่วยในการ
ค่ะ
บำรุง
บำรุงผิวไปด้วย
โอ้โหเรียกได้ว่าทำความสะอาดอย่างล้ำลึกแล้ว
ใช่ใช่
ตอบโจทย์ผู้หญิงขี้เกียจยุคใหม่เอ้ยไม่ใช่
ยัง ใครเป็นเขา
สะเทือนใจ
ไม่มันตอบโจทย์ได้ดีถามว่าตอบโจทย์เร็วแล้วดีแต่ว่าดีกว่านั้นถ้ามันช่วยเรื่องของการบำรุงด้วยนะคะอะไรคุณ
แต่ตอบโจทย์มากกว่านั้นอีก
ทำไมคุณ
หนึ่งซองอะ49 บาท
ถูกจัง
โอ้ยคุณสมบัติเยอะขนาดนี้ขาย49
เออทำไมคุณหมอทำไมขายถูกขนาดนี้อยากให้คนได้ใช้ใช่ไหม
เออ 49บาท
ใช่ใช่ใช่ก็คืออยากให้ทุกคนดูแลตัวเองเอาจริงๆคือการล้างหน้าให้สะอาดก็คือการดูแลผิวอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะบำรุงนู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะการคลีนหน้าให้สะอาดก่อนเนี่ยก็คือขั้นตอนที่สำคัญของผู้หญิงของคนเราทุกคนอยู่แล้ว
อืม
อันนี้คุ้มเกินคุ้มเลยนะ
ใช่
นะคะ
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนี้นะจ๊ะหนึ่งกล่องนี้นะไม่อยากยกเดี๋ยวล้มไม่ต้องยก
ค่ะ
เอาเหรอ
หนึ่ง <laughs> อ่ะยกก็ได้ยกกล่องนี้อ่ะ
ก็คือ
ยกก็ได้นี่คุณผู้ชมจะได้เห็น
หนึ่งกล่อง
มี10ห่อนะคะมี 10 ซอง
มี 10 ซอง
ใช
นะคะ
่
นะครับจากปกติ390
ใช่ค่ะ
บาทนะครับโปรโมชั่น โป๊ะแตกอ่ะ
โป๊ะจริงๆอันนี้โป๊ะมาก
หนึ่งกล่อง10ซองเหลือ390หรือจะเอาโป๊ะโป๊ะแตก
3กล่อง
อ่ะสามกล่อง
นะคะในราคา590บาทนะคะจริงๆตกแล้วเนี่ยโหพันกว่าบาทเหมือนกันนะถ้าซื้อ 3กล่องจริงๆอ่ะถูกไหม
ว้าว หืม ถูก
ใช่ใช่ค่ะ
คุณก็พันนิดๆนะแต่วันนี้คุณหมอให้ไปเลยราคาที่590บาทนะคะยังไงคุณใช้ทุกวันอยู่แล้วอะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่า3กล่องเนี่ยซื้อไปสัก2โปรยังไหวเลยเอาจริงๆบอกเลยว่า
จริง
คือมันถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะบอกเลยว่าราคานี้จริงๆเนี่ยคุณถ้าเป็น3กล่องนะโดยปกติคุณต้องจ่าย 1,470 บาทโดยประมาณนะแต่วันนี้คุณหมอหั่นมากกว่า
อืม
50% ให้เลยนะคะที่ราคา590บาทเท่านั้นนะคะวันนี้โทรสั่งซื้อเลยเดี๋ยวนี้นะคะ
ใช่ใช่
0957647917 และ081นะคะ6144477นะคะหรือว่าสั่งซื้อในเพจของเราได้เลยนะคะแบบนี้นะคะกับโปรโป๊ะแตกแบบนี้ในราคาที่สุดคุ้มมากๆอะไรคุณอะไรคุณ
นี่ผมฟังไปผมนึกถึงอะไรป่ะพวกแม่ค้าออนไลน์อ่ะ
ทำไม
ถ้าดูรายการเราอยู่เนี่ยโหกำไรเยอะมากเลยคุณ
อ่า
เออ
นี่คุณไปแยกขายเลยแล้วคุณไปทำรีวิวเองนะแล้วไปแยกขายเนี่ย
ที่พูดมาเนี่ยจะทำเองใช่ไหม
อืม
<laughs>
คิดดูดิ
อะไร
ทุนมา 390 คุณได้กำไรไปแล้วอ่ะ200 อ่ะ
เออ ใช่ใช่ค่ะ
ไอ้ยา
ไอ้โหคุณนี่
เฮ้ยถ้าแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกำไรเยอะ
กำไรเยอะนะคะ
ดูสิโปโป๊แตกผมว่าถล่มทลายเนี่ย
คุณทนอยทำสินค้าที่ฉันโป๊ะแตกลงไปแล้วเนี่ย
คนมาออเดอร์ลุนไปเต็มเลย
เอ
acting เยอะ
อ acting เยอะคุณ
อ่ะอันนี้ก็คือตัว Makeup Remover นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ ตัวนี้เลยบอกเลยว่า คุ้มสุดคุ้มกับโปรโป๊แตกในวันนี้ 1 กล่องนะครับราคา
นะคะ
390
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากได้โปรโมชั่นเต็มๆก็ 3 กล่องนะ3กล่อง
590 บาทใช้โดยประมาณสำหรับ 8 เดือนประมาณ 240 แผ่นนาน
นานมาก
โอ้ย
มากนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ผมนึกเรื่องขาย
ทำไม นะคะก็วันนี้ราคาคุ้มมากๆสำหรับตัวนี้เลยใครที่ผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้ชายต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าคุณใช้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เรื่องของ
อืม
ความสะอาดบนผิวหน้าแล้วยังช่วยเรื่องของการบำรุงที่ดีแล้วที่สำคัญวันนี้สบายกระเป๋าด้วยนะใน
ใช่
อืม
ราคาที่คุณรู้สึกว่าราคาไม่ถึงพันนะคุณหมอราคาถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะแล้วก็แน่นอนว่าใครที่สนใจอยากซื้อไปลองสนใจตัวไหนเนี่ยโทรมาสั่งซื้อได้ที่
ใช่
0957647917 และ
0816144477 และ
เพจมีเซลล์ตามนี้เลยนะคะสนใจทัก
ใช่ครับ
inbox มาถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆตอบโจทย์แบบนี้ส่งถึงบ้านฟรีในราคานี้เลยนะคะพี่ติ๊ก
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอปฏิดานะครับชวะ
พัฒนาโชค
พัฒนโชตินะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ C3
นะคะ
Series แล้วกันผมเรียกอย่างนี้นะ C3 Series ที่อยู่บนโต๊ะนี้ตั้งแต่
ได้
Inside Out Outside In นะครับ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ใครกลัวเหี่ยวก็เลือกผลิตภัณฑ์ของพวกเราไปป้องกันไว้
ตอบโจทย์ได้ทุกตัวนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอจริงๆแล้วเรา3คนวันนี้ขอลาคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ไปก่อนนะคะกดสั่งซื้อกันเข้ามาเลยนะคะวันนี้ติ๊กร่าห์พาช็อปอย่าเพิ่ง
ใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะจ๊ะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมออีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เจอกันครั้งหน้าคุณหมอมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรเราจะมาพูดคุยกันสำหรับวันนี้ติ๊กร่าห์พาช็อปลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้เลย นะคะ เย
เพลงมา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 
้ คุณหมอต้องทำด้วยคุณหมอทำด้วย
ไม่เห็นแล้ว
เป็นไงโอเค